จำได้ไหมคะ ใครเอ่ย นับดาวเองค่ะ ไปไหนกันหมดนะ แอบไปนอนไหนกันหมดไม่รู้ค่ะ โซนนี้ นะ เด็กๆโซนนี้ไม่รู้ไปไหนกันหมดเลย น่าจะขึ้นไปนอนบนบ้านกันนะ มีแต่น้องดาวเนาะ กินเปียกไปสามมังแล้วยังไม่อิ่มเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแมวริมคลอง สวัสดีวันสารทจีนนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ เด็กๆริมคลอง ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านกัลยาณมิตร ทุกๆท่านนะคะ จงร่ำรวยเงินทอง มีความสุขความเจริญนะคะ เก็บบรรยากาศเด็กริมคลองไว้ให้ดูกันนะคะวันนี้ ครับ น้องเพชรสุดหล่อครับ ดูนะคะ นอนดูนกชมนกชมไม้กันอยู่ เวลานี้คือแปดโมงครึ่งนะคะ ริมคลองนอนกันนะคะ หลับกันสบายเลยเนาะ วันนี้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดไปเที่ยวก็ขับรถระมัดระวังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวัน สารทจีนนี้นะคะ นี่ค่ะ แม่แมวที่ช่วยมานะคะ น้องเบนซ์นะ น้องยังไม่ได้บ้านค่ะ ก็ยังอยู่กับแม่เนาะ ก็ วันนี้ส่ง ความน่ารักของเด็กริมคลองมาให้ดูกันนะคะ แต่เงิน เงินครับ เงินครับ สวัสดี เอฟ ซี หน่อยสิครับลูก เงินครับผม เงินครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี นี่นะคะ นี่พี่เอกนะคะ พี่เอกหลับปุ๋ยเลย ไม่เอาค่ะลูก ไม่เอาค่ะ ดิชชี่ ชี่ครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ ดิชชี่ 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 อาจารย์เอ <laughs> ครับ พี่ตัง ไหมครับผม นะ น้องเพชรครับ ไม่แกล้งพี่เขานะลูก นะก็คลิปนี้ฝากความน่ารักของเด็กๆไว้เท่านี้นะคะ เพื่อนๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ